นี่กระเป๋าแม่ สภาพแม่ค่ะ สภาพแม่
Dad, this is my bed.
Okay.
Oh. Dad, look what I found in my bed. Dad, what does that door lead us to?
Sorry?
What does that door lead us to?
นี่แม่ดี้
The morning.
แม่ดี้มีอันนี้ด้วย
Oh.
นี่ของคุณแมทค่ะ
Bowl.
แมดดี้เลิก
Ooh. Thank you. I was gonna pack the new one I got. Oh, blanket. Hey, I have two blankets now.
<laughs> แมดดี้พร้อมมากค่ะ
My stuffy.
They don't know because the light, eh? I think at night time should be better. Okay.
But no, we don't know if the fireworks are gonna be on.
Not yeah. <laughs> คนฟันจะหลุดแต่ไม่หลุดนะคะ มาให้แม่เหรอเอาคืนมาให้แม่
I want to try something.
อันนี้โรงแรมที่เราพักนะคะ Marriott
Oh, yeah.
ฝั่งนี้นะสิ
I
don't know.
The skin, I got the skin from your pimple got on me.
Yeah, okay. <laughs> Let's go, Maddie. Honey.
Yummy!
วันนี้นะคะวาร์ปมาอีกแล้วนะคะ มาน้ำตกไนกาลานะคะ
Dad, I don't want to.
ซึ่งไกลไกลจากใกล้บ้านเรามา แค่ไม่ถึง2ชั่วโมงนะคะ กุ้งมาครั้งแรกอ่ะ กุ้งก็ลงไปแล้วนะ <laughs> สีแดงนี่คือมาจากฝั่งแคนาดานะคะ สีน้ำเงินเรือสีน้ำเงินมาจากฝั่งอเมริกานะคะ อเมริกาอยู่ฝั่งโน้นเลยค่ะ วันนี้คนเยอะมากๆค่ะทุกคนแบบดูดิ เยอะมาก ฝั่ง
See the ships go, the boat goes
ระหว่างเดินนะคะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าไอศครีมนะคะ ร้อนมากอ่ะ 26 องศาเองแต่ร้อนมาก ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะคะ จะซื้อบัตรลงไปข้างล่าง ซื้อตั๋วที่นี่ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามนี่ค่ะ เส้นสีฟ้าๆนี่มาเลยนะคะ ก็จะไปรอสำหรับลงด้านล่างค่ะ ต่อตรงนี้ค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ เขาจะให้เราไปถ่ายรูปตรงนั้นนะคะ ไปยืนตรงนั้นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็มี ticket แล้วก็ พอมาถ่ายรูปเสร็จนะคะ เขาก็จะมีแจก เสื้อกันฝน ให้แบบนี้ค่ะ ใส่เสื้อกันค่ะ แล้วก็เดินกลับ
Wow. Oh my God.
Yeah, down there is where you're getting wet.
Oh, have rainbow, rainbow too. You see rainbow?
Hi, Al. Where are you, Maddie?
Maybe see you see rainbow?
Oh, rainbow.
I want this picture to look.
นะคะ เป็นน้ำตกที่เราลงมาด้านล่างนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งมา
I want to get a lot wet. I'm trying to find gummies.
หาอะไร หาของช้อปปิ้งอีกแล้วคุณแมท Lunch box แมรี่ Lunch bag
I need help finding a basket.
เนื่องจากไม่ได้เอาหมวกมานะคะ ลืมหมวกอยู่ในรถเว้ยแต่ป้ายราคาก็ไม่ออก เลยไปซื้อหมวกมานะคะ เรามาถึงที่นี่เราก็ต้องซื้อหมวกของที่นี่นะคะ
Unbelievable, eh? Isn't that rainbow beautiful, Maddie?
Come on, let's go now.
I've never seen anything like that before.
Yeah, that's wild.
สวยใช่ไหม
We're gonna go up, and I don't know, maybe people want to go back to the room, and then we go for some dinner at 6:30 and go on the Ferris wheel. And
Okay, about this.
these guys can do some stuff if they want to do.
I'll sit down at the middle since I'm the guest.
Rainbow Dash.
But you go Ratters, you call him Rainbow Monkey, and then this is
Rainbow Unicorn, Rainbow Moose.
No, Rainbow.
เช้าแล้วค่ะทุกคนแดดแบบ แดดแต่กุ้งจะต้องปิดหน้าต่างเพราะว่า สู้แดดไม่ไหวจริงๆเพราะว่าทางห้องนะคะหันไปทางพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็จะแบบเปรี้ยงเลย เมื่อคืน กุ้งอะอยู่ที่ห้องพอหลังจากทานมื้อค่ำนะคะ น้องแมทกับคุณพ่อนะคะ กับพี่สาวก็พี่เขยเขาคนโตอะ เขาเดินไปใน downtown ที่ไนกาล่านะคะข้างในจะมี ชิงช้าสวรรค์นะคะมีเครื่องเล่นมีอะไร ก็เลยปล่อยให้น้องแมทไปเดินกับคุณพ่อนะคะ พอ4 ทุ่มนะคะ เขาก็จะมีดอกไม้ไฟเนาะ กุ้งก็ นั่ง record ไว้ให้เขา เพราะว่าคิดว่าพ่อกลับมาไม่ทันแน่ๆ แต่ว่าคุณพ่อน่ะเห็นอยู่ข้างล่าง แต่ว่าจะไม่ได้วิวเหมือนอยู่ข้างบน กุ้งก็เลย record เมื่อคืนไว้ให้นะคะ เป็น พลุดอกไม้ไฟนะคะ สวยมาก เพราะว่าที่นี่เขาจะ มีดอกไม้ไฟทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุด ถ้าใครได้มาเที่ยว น้ำตกไนกาล่านะคะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเห็นดอกไม้ไฟทุกคืนเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกจากที่พักนะคะ ประมาณ9 โมงเช้า นี่น้องแมทเวลาเขาเดินทางนะ เขาจะมีผ้าห่มนะคะ มีตุ๊กตานะคะ มีอะไรของเขาเนี่ย จัดแจงเองทุกอย่าง ความที่ว่าเราอะไม่ได้มา ไม่ได้แบบมาเที่ยวเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เดินทางหลายวัน ก็ คือ
And poke them in the butt.
จะมาพักแค่คืนเดียวนะคะ คือมาหาที่นอนแค่คืนเดียวที่น้ำตก กุ้งเลยจัดเสื้อผ้าแค่สำหรับ1วันนะคะ เสร็จแล้วก็กุ้งจะมีกระเป๋าสำหรับแบบว่า สบู่ยาสีฟันคืออาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย กุ้งจะมีกระเป๋าอยู่แล้ว แล้วครั้งที่แล้วว่ากุ้งก็ลืมไปว่า ยาสีฟันหมดนะคะ แล้วกุ้งก็จะคือ refill เรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าครั้งที่แล้วกุ้งลืมกุ้งก็เลยจับออกมาเลย เสร็จแล้วมาถึงที่นี่คุณพ่อกำลังจะแปรงฟัน ไม่มียาสีฟันค่ะ เราจะต้องไปยืมของลูก <laughs> เพราะแมดดี้เนี่ยเวลาเขาเดินทางนะคะ อุปกรณ์แมดดี้คือครบมาก เขาจะรู้เลยถ้าเขาจะถามว่าคุณแม่คะเราจะต้องไปกี่วัน ไปกี่คืน เช่น1คืน2วัน แมดดี้จะจัดอะไรที่ครบสำหรับ1คืน2วัน มีทุกอย่างมีหวีมีอะไร หวีเนี่ยกุ้งรู้สึกว่าคุณพ่อก็ต้องไปยืมลูกนะคะ แล้วก็ยาสีฟันเรายืมของแมดดี้นะคะ เมื่อวานนะคะ ก็จะหวานๆหน่อยเนาะของเด็ก สรุปคุณแม่พลาดนะคะ แต่คุณแม่แมดดี้นี่ไม่เคยพลาดเลยค่ะ <laughs> แล้วค่ะ แม่มีรองเท้าคู่เดียวนะคะ นี่น้องแมท
I can't hold this.
You have to take it. They're not heavy. แบก สมบัติแมดดี้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แม่ยังพายย่ามอยู่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังรอให้พนักงานไปเอารถมาให้นะคะ รถเรามาแล้วค่ะ
Why does my car look like it got washed?
อันนี้มาเร็วขึ้นรถ เรียบร้อยไหมคะ อันนี้ใส่ข้างหลังนะคะ
Pumpkin, pumpkin.
มีผ้าห่ม
Mama
อีกผืนหนึ่งอยู่ในรถ
Humpkin, humpkin.
เอาแม่
All my chips got smashed.
นี่ค่ะทุกคนพร้อมแล้วตอนนี้กำลังรอพี่สาวแมดดี้อยู่ คุณพ่อนะคะกับลูกสาวนะคะ คนโต ตอนนี้เราออกจาก ที่พักแล้วค่ะกำลังจะไป
In 800 meters, turn
พาขึ้น
Where are we going?
Helicopter ride.
Helicopter ride.
Oh.
ตอนนี้ก็จะเงียบๆนะคะ ช่วงตอนเช้าๆแมดดี้บอกว่าจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์กับ
Dad, is skydiving
Dad นะคะค่ะ
Nika, should I get
ช้อปปิ้งก่อนอีกแล้ว ที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะ ก็จะอยู่ห่างจากน้ำตกนะคะ ประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็คือทางกลับเลยค่ะ ผ่านทางกลับเนาะรอบนี้นะคะ กุ้งไม่ได้ขึ้นเพราะว่ากุ้งขึ้นหลายรอบแล้วนะคะ ก็จะมีแค่ คุณพ่อนะคะ น้องแมท พี่สาวน้องแมทพาแฟนขึ้นไปนะคะ รอบนี้เพราะว่าแฟนเขายังไม่เคยขึ้นเนาะ ค่าตั๋วนะคะจะอยู่ที่ 125 เหรียญต่อคนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ ก็อย่าพลาดเลยนะ ถ้ามาน้ำตกไนแอการ่าค่ะ ตอนนี้ระหว่างรอนะคะ กุ้งก็รออยู่ข้างล่างเนาะ นู่นแล้วค่ะ ลมแรงมาก และนี่นะคะก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ 1 วัน 1 คืนนะคะ ที่น้ำตกไนแอการ่านะคะ รอบนี้ลูกสาวคุณพ่อมาเยี่ยมนะคะ เราก็เลยไปหาที่พักผ่อนกันที่นั่น 1 วันค่ะ เวลาครอบครัวกุ้งมาเหมือนกัน หรือว่าเพื่อนกุ้งมาเนี่ย กุ้งก็จะชอบพาไปที่น้ำตกนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของแคนาดาเลยนะคะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของออนทาริโอด้วยค่ะ แล้วก็รอบนี้นะคะ แมดดี้ก็จะมีความสุขกับการเที่ยวชอบเดินนะคะ และน่าจะบอกว่าโรงแรมที่กุ้งแนะนำคือโรงแรมมาริออทนะคะ จะเห็นวิวนะคะ ด้านบนได้ชัดมากๆเลย แล้วก็สวยมากๆด้วยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ ทริปนี้นะคะ แมดดี้สนุกอีกแล้วค่ะทุกคน ไปทีไรก็ไม่เบื่อสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ